สวัสดีค่ะ อันนี้ซื้อลูกโป่งปลามาจากไหนคะ ไปดูซิมีพี่พี่เล่นอยู่นั่นไหมมีในซอยมีพี่ไหมไปดูซิถือลูกโป่งไปด้วย โอ้ยคน ไปสิไปสิ อืมไปไปเด้อของขา <laughs> ไปเลยรถรถรถ ไปเดินไป อย่าฝ่าเรียนเลยล่ะ ไม่ใช่เกือบ วายต้องใส่รองเท้าอุ้ยไม่มีพี่แล้วพี่ไปไหนอ่ะอุ้ยไหนดูดูลูกโป่งหน่อยขอดูลูกโป่งหน่อยลูกโป่งเป็นลูกอะไรนะ
ลูก ป้า
โอ้ ลูกโป่งรูปปลาเหรอ หนูซื้อมาจากไหน
มินเนี่ย
อ๋อทำไมหนูไม่เอามินเนี่ยนล่ะ ทำไมไม่บอกเขาล่ะรถรถรถ ทำไมหนูไม่บอกเขาว่าเอามินเนี่ยนให้หน่อยค่ะ แล้วหนูบอกเขาว่าเอาปลาเหรอ เหรอ
ใช่
เอาหนูเอาอะไรอ่ะ
เอามินเนี่ยน
เอาแล้วทำไมได้รูปปลามาล่ะ
เอ๊ะ เขาขึ้นฟ้าหรือเปล่า
อืมถ้าหนูปล่อยมันจะถ้านี้มันออกล่ะจะขึ้นฟ้าเลย
ขึ้นฟ้าแล้ว
ไม่ได้หนูต้องถือไว้ดีๆเดี๋ยวมันขึ้นฟ้าอ่ะ ถ้าถ้ามันขึ้นฟ้าน่ะหนูจะไม่ได้เล่นเลยนะ แต่เอาอย่าออกไปนะลูกเอออุ้มไว้ดีๆอุ้มไว้ดีๆค่ะใช่อุ้มไว้ดีๆ อุ้มไว้ดีๆค่ะลูก
มันไม่มีอะไรต่างๆ
อืม ไม่มีเลยพี่ไม่อยู่พี่ไม่อยู่ ใช่ หลีกทางรถก่อนลูกทางรถก่อน ไหนหน้ามายิ้มหวานสิ เอา bye bye ก่อน bye bye รถออกมาแล้วรถมาแล้วไป bye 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 ค่ะน้องอลิสไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะมานี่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  ไปไปรถจะมาชน รถจะมาชนปลาไปไปไปเดินเดิน